สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่งาน อีซูซุพี่ใหญ่ขอโชว์นะครับ เรามาดูกันครับ โกไข่ ดูรถโกไข่นะครับ ต่อสุนชัย นี่ครับ กระจกไฟฟอนไลท์หวอ จัดทรงโดยสมชายโชโบครับ โอ้โหหวอ จัดเต็มครับหวอ ล้อโครเมียมทั้งคันครับ สุนชัยนครปฐม นี่ครับท่อหม้อ
เข้าไปเลย
ล้อกระทะโครเมียมทั้งคันครับ แล้วก็มีปลาย ออกหลัง สองฝั่งนะครับ อันนี้เป็นสีม่วงนะครับเหลียบลายม่วง ของ โกไข่ปั๊มคนใต้ จัดทรงโดยสมชายเทอร์โบบ้านหลวงนะครับ เป็นที่รู้จักกันดีครับผมอันนี้ ไม่ถือว่าสุดเหมือนกันครับ
รอกันด้วย
นี่ครับ นี่ครับ ซอฟซิลิ อูสอสมบัติ อันนี้ก็จะทรงสมชายเทอร์โบเหมือนกันครับ อันนี้ ลายเนียบๆครับ แล้วก็ โชคลานทองครับ โชคลานทองอันนี้ พี่ใหญ่ขอโชว์ เนี่ยแปลงหน้าจิก้า เนี่ยครับนาซา แล้วก็มี หม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ หม้อก๋วยเตี๋ยว UST นะครับ นี่ครับจัดทรงโดย ช่างปุ้ยสุพรรณ ช่างปุ้ยสุพรรณนะครับ อันนี้สำนักช่างปุ้ยสุพรรณบุรี นะครับ แล้วก็นี่ครับ ลูกพระล่วง บายเสียทอง ทีเด็ดครับ สีเขียว สีเขียวแป๊ดๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกพระล่วง ต่ออู ST เหมือนกันนะครับ โอ้โหจัดเต็มครับคันนี้ สุดๆครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันครับ แล้วก็มาดูตัวงานครับผม โอ้ย6 ล้อ 6 ล้อพ่วง240แปลงหน้าครับแปลงหน้า ต่ออู่สุนชัย นะครับ จัดทรงโดยสมชายเทอร์โบบ้านหลวงนะครับ นี่ครับสีเหลือบ ครับสีเหลือบ มีหม้อ แล้วก็ปลายแฝดออกท้ายสองฝั่งนะครับ นี่ครับอันนี้ตัวลูกนะครับ นี่ครับตัวลูก เหลือบ สีเหลือบครับคันนี้ FTR 240 ทีเด็ดของงานครับ สปอตไลท์ สมชายเทอร์โบบ้านหลวงนะครับ จัดมาให้นะครับ6 ล้อแปลงหน้า มิชลินแท้ครับ ราติพงศ์ พี่ใหญ่ขอโชว์ แม่สุดๆครับ แล้วก็ ดูพลอยชนกครับ แล้วพลอยชนก จิก้า
มาซื้อตั๋ว มาซื้อที่บิ๊กซีสิ
โอ้ย อันนี้ก็สุดเหมือนกันครับ
ที่บิ๊กซีขาย
แต่ทรง ไม่สมชายก็ช่างปุ้ยสุพรรณนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับคันนี้ ไม่สมชายก็ช่างปุ้ยสุพรรณ นะครับ พลอยชนก แบบลายม่วงเหลืองนะครับ เราพาไปดูกัน นี่ครับโอ้โห มี หวอ ฝั่งละ3นะครับ แล้วก็มีแต่4นะครับ นี่ครับสี ก็ ชุดข้างโครเมียม กระทะโครเมียม ทั้งคันครับ กระทะโครเมียมทั้งคัน นี่ครับหม้อยักษ์ ไม่ กระทะโครเมียมครับ แล้วก็ ท่อออกท้ายครับ ท่อออกท้าย สองฝั่งนะครับ ท่อออกท้ายสองฝั่ง นี่ครับ อู่สุนชัย ตัวลูกก็ ชุบโครเมียมเหมือนกันครับ ชุบโครเมียมเหมือนกัน นะครับ นี่ครับทรงบังฝุ่นด้านหลัง สุนชัยอูสุนชัยนครปฐม บายช่างออฟ นี่ครับ โอ้ย สวยมากครับ สองคันนี้ แล้วก็หกล้อพ่วงสีเหลืองนะครับ นี่ อันนี้ก็มากับพี่แอดครับ ฝากช่องนี้พี่
ช่องบัตทักแอดทีวีครับกับเพจรถบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทย
ครับผมเข้าไปติดตามกันได้ครับผม นี่ครับ สองคันนะครับ หกล้อเหลือบกับ คันนี้ครับพลอยชนก ดู6ล้อเหลือบครับ
Six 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 ha ha six six 1
ล้อสี เหลือบ 210
six
ไก่มะพร้าว
six six
นี่ครับ สีเหลือบ น่าจะรถด่วนผักคันนี้210สีเหลือบนะครับ แล้วก็คันนี้ครับ เมกา ไฟตาบัต สู่สอสมบัติ
Six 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 ha ha six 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 six
นะครับ เจ้า เนก้า
six six
โอ้โหดูคันนี้ครับ จัด เต็มครับคันนี้
six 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 1 six hey.
มีเครื่องทรงเครื่องเสียง โอ้ยคันนี้ เครื่องเสียงเต็มระบบครับ นี่ครับ แล้วก็360เจตนาเจริญ ส่ง อันนี้เป็นลาย โดเรมอนนะครับ ลายโดเรมอน นะครับ ลายโดเรมอน ลายชุบโครเมียมทั้งคันครับ
Check check check
นี่ครับ
check check check
ที่เด็ดของเรา วังดามหาชน
Check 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 check
วังดามหาชน11กันให้ครับ อูสอสมบัติ สมชายเทอร์โบ ช่างเอ้ยไฟซิ่ง นี่ครับ รถเราก็มาครับผม นะโครเมียม ทั้ง12ล้อครับ นี่ครับ ท่อคู่ โคตรเฟี้ยว
Check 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 4
แม่ชอบด้านหลังจริงเลย ง่วนเฮง เป็นงานง่วนเฮงนะตัวนี้
5 5
งานง่วนเฮง
6.